เอาปล่อยลูก ปล่อยให้มัน
ปล่อยให้เพิ่น
ก็เมือลูก
เพิ่นสิเมือ เพิ่นกิน
ว้
าว สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็พาขึ้นเขาไปหาปลาอีกแล้วจ้า นี่ มื้อนี้ไปกันหลายคนจ้า มีเด็กน้อยพร้อม อันข้างล่างนั่นสิเป็นหมู่บ้านเด้อจ้า แล้วเฮาก็สิขึ้นเขามาจ้า อันนี้เฮาสิย่างไปเด้อจ้าทุกคน ย่างจากหมู่บ้านไปเด้อจ้า มื้อนั้นเฮาสิขี่รถไปไว้ แล้วเฮาจั่งค่อยย่างเข้าไปหา แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิย่างไปตั้งแต่บ้านเลยจ้า ไกลเติบ เฮาใช้เวลาในการเดินเด้อจ้า จากบ้านไปถึง เฮาก็สิหาไปเรื่อยๆ จนว่าถึงหม่องที่เฮาเฮ็ดกับข้าวอะ ย่างประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงจ้าทุกคน แต่มันรู้สึกว่าบ่ค่อยเมื่อยปานใดจ้า แต่มันก็มีหอบแหน่ แต่ว่าข้างทางมันสิมีเป็นแบบน้ำ ต้นไม้ ภูเขา มีแบบให้เฮาตื่นเต้นเรื่อยๆ จ้า เฮาก็เลยรู้สึกว่าบ่ค่อยเมื่อยปานใดจ้าทุกคน นี่ ไปกันหลายคนม่วนแฮงจ้า ย่างไปกันแบบอีลุงตุงนัง เด็กน้อยก็โอ้ย แล่นลัดหน้าลัดหลังจ้าทุกคน นี่ทางก็สิแบบ อันนี้เขาน่าจะมากรีดให้ใหม่ๆ จ้า ทางก็ดีแหน่บ่ดีแหน่ เดี๋ยวจากทางอันนี้ไปเฮาสิลงเขา แล้วก็สิไปหาปลาเนาะจ้า แต่ปลาที่เฮาไปหามันก็สิเป็น เอิ้นว่าอิหยังอะ เป็นห้วย เป็นคลองน้อยๆ จ้า มีโขดหิน คือมื้อนั้นเลยจ้า อันนี้เฮาก็สิเลาะๆ หาไปเรื่อยๆ จ้า พอได้ประมาณที่เฮาสิได้กิน เฮาก็สิไปเฮ็ดกับข้าวในป่าจ้าทุกคน เฮาเฮ็ดทุกอย่างแม้กระทั่งหุงข้าวเลยจ้า มีหุงข้าวในไม้ไผ่พร้อมจ้า แล้วก็ในหม้อเฮาเตรียมไปเนาะจ้า เพราะว่าคนเฮาไปหลายย้านบ่อิ่ม คันหุงในไม้ไผ่น่าจะใช้ไม้ไผ่เกือบทั้งเขา <laughs> เนาะจ้าเนาะ อันนี้เฮาก็เดินไปเรื่อยๆ สนุกสนานจ้า นี่เด็กน้อย โอ้ย เด็กน้อยก็อยากไปนำจ้า แต่เด็กน้อยบนเขาบนดอยอะ เขาเก่งจ้า อันนี้ลูกสาวจ้า ลูกสาวย่างลงดอยบ่เป็นจ้า ย่างยามใดล้มยามนั้นจ้า แต่ว่าเด็กน้อยเทิงเขาเทิงดอยเก่งจ้า ย่างแบบนี้ เฮาสิข้ามแม่น้ำ บ่แม่นแม่น้ำ เอิ้นว่าห้วยอิหยังก็บ่รู้จ้า เอิ้นห้วยนั่นแหละเนาะจ้าเนาะ นี่เฮาก็สิเริ่มหาปลาตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยจ้า หาตามโขดหินจ้าทุกคน หาไปเรื่อยๆ แต่ตามโขดหินมันสิมีปูน้อยๆ เขาบอกว่าปูน่ะแซ่บ แต่แพรก็บ่ได้กินเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าปูมันก็หายากหน่อยหนึ่งจ้า นี่เฮาก็ย่างไปเรื่อยๆ ตาลิโตนคนอุ้มจ้า ไปเป็นภาระ แต่นางอยากไปจ้า ก็เลยต้องไป ย่างลัดเลาะกันไปแบบนี้เลยจ้า มุดแหน่ โห น้ำก็ดีจ้า บ่ค่อยลึกปานใด แต่น้ำนี่เย็นมาก เย็นอีหลี แต่ว่าข้างทางนี่มันสิเป็นแบบเขาเนาะจ้า มันก็เลยแลดูแบบ บ่ค่อยเมื่อยน่ะจ้า สดชื่น น้ำเย็น บ่ฮ้อน มันก็เลยไปย่างได้เรื่อยๆ จ้า 2-3 ชั่วโมงก็ย่างได้จ้า อันนี้ขาไปเนาะจ้า เฮาก็สิลงน้ำ ดม เบิ่งธรรมชาติ ดูภูเขา ดูอิหยังกันไป แต่ว่าขากลับนี่บ่ได้กลับทางเก่านะจ้า เพราะว่าแพรว่ามันไกล แพรก็เลยลองให้เขาพากลับทางใหม่ แต่ทางใหม่ที่เขาพากลับอะ ขึ้นเขาทุกคน ขึ้นดอย ตอนขึ้น โอ้ย แฮ่งแต่เมื่อยคัก แต่แพรบ่ได้ถ่ายมาเด้อจ้า เพราะว่าแพรเมื่อย แพรถ่ายบ่ไหว ขึ้นดอยนี่มันเมื่อยอีหลีทุกคนจ๋า แล้วน้องลูกแพรอะ เพิ่นก็ต้องอุ้มจ้า ตาลิโตน อันนี้ผักกูดจ้าทุกคน เฮาเข้าป่า เฮาเจอผักอิหยัง เฮาก็เก็บกินได้เลยเนาะจ้าเนาะ ผักตามธรรมชาตินี่ สิได้ทั้งผักกูด ทั้งหัวปลี แล้วก็ผักอิหยังต่างๆ แต่แพรบ่รู้จักเนาะจ้า เขาฮู้จักเขาก็พากันเก็บกันไปเนี่ย เฮาก็หา แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนนี้หาปลา บ่ได้ถ่ายตอนที่จับปลามาให้เบิ่งเด้อจ้า เพราะมันสิแบบ คนมันหลายนะจ้า มันก็สิตอนจับมันก็สิวุ่นวายวุ่นวายนิดนึงจ้า ลูกสาวลงจักเทื่อหนึ่งนี่ ลงก็โอ้ย ลำบากลำบน ต้องเอากางเกงขึ้นพู้นนะ ย้านแต่กางเกงเปียก ฮู้จั่งซี้ ให้นางใส่ขาสั้นจั่งสิดีกว่าจ้า เอ้ย น้ำนี่เย็นแฮงทุกคน เย็นอีหลี แต่ก็ดีจ้า ทุกคนแบบสามัคคีกันจ้า ย่างไปเรื่อยๆ เป็นขบวน เด็กน้อยก็โอ้ย เมื่อยละจ้า ย่างเกือบ 2 ชั่วโมงอะ แล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวอีก กว่ากับข้าวสิสุก พากันกินแบบแซ่บแฮงทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยอีกมื้อหนึ่งเลยนะจ๊ะ กินกันหลายคนพร้อมนะจ๊ะ แล้วก็กินในป่า ในเขา ในดง ตามธรรมชาติ ทั้งแซ่บ ทั้งเมื่อย ทั้งม่วน แพรเกิดมา แพรบ่เคยแบบเข้าไปหาแบบนี้เลยจ้า แล้วแถวบ้านแพรเพิ่นบ่ให้เด็กน้อยไปแบบนี้เด้อจ้า เพิ่นเป็นห่วงเด็กน้อยเนาะ แต่อันนี้เพิ่นสอนลูกหลานแบบให้ลุย ไปก็ไสก็ไป แต่ก็ต้องแบบมีคนคอยดูนำนั่นแหละจ้า อันนี้เฮาใกล้สิถึงจุดหมายแล้วเด้อจ้าทุกคน ขนาดอันนี้แพรแบบลัดรวบรัดตัดตอนนี่ ขนาดใช้เวลาเดินก็เกือบ 5-6 นาทีเลยเด้อจ้า ขนาดตัดมาแล้วเด้อนี่จ้า ถ้าเอาแบบเต็มๆ โอ้โห ยาวกว่านี้แน่นอนทุกคนจ๋า แต่แพรเสียดายตอนกลับบ่ได้ถ่าย มันแบบขึ้นดอย โอ้ย เมื่อยแฮง แต่ว่าเมื่อย เมื่อยเพราะว่าเฮาต้องขึ้นน่ะทุกคน มันเป็นทางชันเนาะ มีทั้งขึ้นทั้งลง แฮ่งตอนลงนี่แบบแทบสิแล่นลงอะ มันชันแฮงทุกคนจ๋า เฮาต้องระวังนิดนึง
แม่น้ำ
นี่เฮาถึงที่พักแล้ว
เราเดินทางมา 2 ชั่วโมง เราไม่เหนื่อยนะคะ ไม่เหนื่อยแน่นะวิ เราจะตั้งแคมป์กันที่นี่
นี่มันดูดิมันเอาได้อะ
มีผักกูดป่า นี่ หากินอย่างนี้เลยจ้า
ประมาณนี้ปลาประมาณ
นะคะ นี่สวยมาก อะไรก็กินได้หมดเลย
เก็บบุกกับโบกเอา
เดินทางเหนื่อยไหมคะ พระชา เติมพลังใช่ไหม โอ้โห กินกันใหญ่เลยเด็กๆ กินกลางป่านะคะวันนี้
ต้องการเอาขนมปัง
วัตถุดิบของเรา ปลาสดๆ ผักกูด หัวปี มีผักอะไรก็ไม่รู้ค่ะ กินได้หมดทุกอย่าง
ถ่ายไปลูกถ่ายรูป
ว้าว
ทุกวันเมื่อไงไล่อะไรก็
อืมเหนียวนุ่มอร่อย
แก้วใส่น้ำค่ะทุกคน
คนแต่ที่เที่ยวกันสีเขาเบอร์กัน
แก้วธรรมชาติ แล้วก็หิมะร่วงเลย
นี่ไง อ๋อข้อบันได้เฮ้ยลูก โอ้ย ข้อบันได้ลูก
ถ้ากินข้าวเอามือ
ใบมอน นั่นแหละกินเลย
เดี๋ยวไม่มีแรงขึ้นดอยนะ
เอากินเลย
กินเลย
ถ่ายวิดีโอไว้วันจอมน่ะ
นั่นแหละ
อยู่ในหารโป๊นะฮะ
เอาให้ป่องตัวไง
เอา วิดีโออ่ะ
ป่องพอ
ถ่ายวิดีโออ่ะ
ถ่ายแบบตัวการ
ชอบ
กินที่ มาเลยมาเลย เปียกหมดเลยก็ กินแล้วก็เหมือนดังม่วนวะ การที่อย่างวะ
นุ่มห่อเลย
ที่หมอนเอาก่อน
ผมว่าเลย
ไปแบบเป็นนี้เดียวกัน
แต่จ้อง
ต้มปลาไม้ไผ่ของเรานะทุกคน
น้ำดีกว่าเนี่ย
แซ่บมาก
น้ำไม่
อร่อยมาก
ข้าว
ชาชิมไหม
เอาใคร ธรรมชาติเนี่ย
อร่อยมาก กินอย่างนี้เลยจ้ะ
มากินดีๆเด้อ
ข้าวครับ
เด็กๆก็กิน
เออเจ้าว่า
บกบก
ร่วมกันเมื่อกันนั่นแหละ เราเขาได้บ้างแม่ว่า เจ้าของ เปิดได้ว่าน้อง
ไหนกินให้กล้องดูสิหันไปหากล้องดูสิเร็ว กินน้ำจาก
แค่ว่าสักตัวกับอะไรกิน
นี่โอ้
ก็กินดิลูก กินแบบนี้ ไอ้แม่จ๋าขอกินหน่อยสิ ชานี่กิน เปียกหมดเลยพระเจ้า
นี่เราก็เหมือนนางอ้วนวะ
แบบ
ลงล้างมือนะล้างมือ เจ้าก็กันล้างเลยเอาแท้ ลงลง ไป
ไปใครไปล้างมือก็ไป ล้างมือ
แม่จ๋าไปเอาน้ำมา
เองคนเดียวเองก็ไว้
ป้าต้อยมีคนจะเอานะ
เดี๋ยวต้มน้ำ เดี๋ยวอะไรต้มน้ำ
ที่ทำอะไรอ่ะ
เร็วพระเจ้า
อร่อยแล้วนะน้ำ
น้ำ
พาจะได้หรอ
แต่เรื่องนี้แหละ อันนี้แก้วในป่าอยู่ในป่าเป็นแบบนี้ แก้วแบบนี้เลยเหรอ ในป่า
อร่อย
แก้วในป่า
ขอกินอีกแม่จ๋าอยาก
แก้วน้ำเมือง
แก้วหวาน
แซ่บหลาย
เด้อพี่น้อง
มาเด้อ
ของ
ทีงานผู้แหวกหมอก
ม
อันนี้ไกด์ไกด์ใจไกด์วันนี้
อันนั้นนายพราน
นี่นายพราน
ไม่ใช่ของปลอมเลยอะ
เป็นทางโล
ธรรมชาติแล้วลุง
เอาไป
ช้อนหน่อยผมซื้อช้อนหน่อย
ข้าวกับน้ำพริกนะคะวันนี้ พอแล้ว กับมาม่าก็อยู่ มาม่า
อะไร
อร่อยมาก
กินมาม่า
กับเคลก็กับเคลเว้ย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันหาย
เดี๋ยวก็หายหนูก็ต้องกินผักเยอะๆนะ
ต้องกินน้ำผักอ่ะ
โอเคค่ะ คลิปนี้อร่อยมาก เดินทางลำบากลำบนมาก วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บรรยากาศลำธาร กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย